สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB นะคะวันนี้ปิ่นมาในคอนเทนต์ของคุณแม่อีกแล้วซึ่งมีคนเขาส่งน้ำหัวปลีมาให้นะคะแล้วก็การันตีว่าสามารถเพิ่มน้ำนมได้จริงๆปิ่นก็เลยจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยว่าการเพิ่มน้ำนมของเรารอบนี้จะประสบความสำเร็จไหมนะคะเกริ่นก่อนนะคะทุกคนก็คือปิ่นเป็นแม่ที่เป็นสายผสมเลยนะคะก็คือทั้งข้าวเต้าทั้งนมผงแล้วก็ทั้งปั๊มนะคะก็คือปิ่นจะทำงานไปด้วยใช่ไหมบางครั้งเราก็ไม่ได้สะดวกอยู่กับลูกตลอดเวลาเราก็ไม่ได้สะดวกปั๊มตรงตามเวลาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้น้ำนมหดนั่นเองนะคะซึ่งวันก่อนปิ่นลองปั๊มแล้วอ่ะมันอยู่ประมาณแบบขอดขอดก้นก้นขวดคืออย่าเรียกว่าน้ำนมเลยนะปิ่นนึกว่าแบบเออบ้วนน้ำลายตุ้ยแล้วแบบเออได้แค่นั้นแหละน้อยมากทุกคนคือแบบอืมลูกฉันจะได้เลิกนมก็ตอนนี้นี่แหละนะซึ่งก็ยังไม่อยากยอมแพ้ทุกคนเอาตรงๆเพราะว่าปอตี้เป็นเด็กที่มีความสุขมากเวลาที่ได้กินนมหม่ามีนะคะเราก็เลยลองไปหยิบน้ำหัวปลีที่ทางแบรนด์นั้นเขาส่งมาให้ลองทานดูนะคะลองทานไปหนึ่งขวดแล้วก็ทิ้งประมาณ สามสี่ ชั่วโมงมั้งแล้วเราก็ลองปั๊มอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นทุกคนซึ่งเราก็แบบเฮ้ยฉันมโนไปหรือเปล่ามันบังเอิญหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบถ่าย ไอ จี Story เก็บไว้นะคะแต่เอางี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันอีกทีหนึ่งก็คือปิ่นให้เวลาตัวเองไว้สองวันซึ่งสองวันเนี้ยปิ่นจะกินน้ำหัวปลีสัก สองถึงสาม ขวดต่อวันแล้วก็จะทำวิธีอื่นบางวิธีเท่าที่คุณแม่สายขี้เกียจอย่างปิ่นจะทำได้นะลองทำควบคู่ไปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดไม่รอดนะคะวิธีแรกที่ปิ่นจะทำนะคะก็คือจะพยายามทานน้ำให้มากขึ้นคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าควรทานวันละสามลิตรแต่ปิ่นคิดว่าปิ่นน่าจะแม็กได้ประมาณสองลิตรแต่แหละนะส่วนน้ำหัวปลีที่พูดถึงทุกคนเปิดลังแป๊บอึสนั่นคือของแบรนด์นี้นะคะก็คือปิ่นก็เห็นดาราหลายคนทานมาก่อนแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นน้ำหัวปลีแบรนด์ Mommy Booster นะคะซึ่งเขาก็มีหลายสีหลายรสนะนี่อย่างอันนี้ก็จะเป็นน้ำหัวปลีผสมแคนเบอรี่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก๊กฮวยนะคะสีชมพูจะเป็นผสมน้ำตะไคร้แล้วก็น้ำผึ้งนะคะแล้วก็อย่างสีฟ้าตัวนี้จะเป็นผสมน้ำลูกพรุนแล้วก็น้ำขิงนะคะซึ่งบอกก่อนว่าวันนั้นที่กินแล้วรู้สึกว่าน้ำนมเพิ่มนะคะจะเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะก็เขามีส่วนผสมของขิงด้วยซึ่งขิงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แม่แม่นิยมกินกันเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำนมนะคะทีนี้ก็อาจจะมีคนถามว่าเอ้ยแล้วมันกินน้ำพวกนี้มันจะไม่ทำให้น้ำตาลเพิ่มหรอคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการบวมๆอ้วนๆหลังจากที่คลอดนะคะซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่หวานเลยทุกคนเพราะฉะนั้นสายของหวานนะคะเสียใจด้วยนะคะน้องเขาไม่หวานเลยนะคะซึ่งมันดีต่อสุขภาพแล้วก็หัวปลีของ Mommy Booster ที่เขาบอกว่าเอามาใช้เป็นพันธุ์ที่ถูกวิจัยมาแล้วว่าสามารถเพิ่มปริมาณน้ำนมได้มากที่สุดมากกว่าหัวปลีสายพันธุ์อื่นๆนะคะโดยเขาก็มีวิจัยรับรองนะคะจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะสรุปก็คือน้องเขาไม่มีน้ำตาลผสมไม่มีสารกันบูดผสมแล้วก็มีงานวิจัยรองรับนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะคะแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาจะเพิ่มน้ำนมเราได้จริงๆหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกสองวิธีนะคะก็คือปิ่นจะพยายามอยู่บ้านแล้วก็ให้ลูกเข้าเต้าให้บ่อยมากขึ้นนะคะในสองวันนี้ผสมกับช่วยบีบมือเอาน้ำนมออกจากเต้านะคะเพื่อเป็นการสั่งให้ร่างกายเหมือนกับว่าผลิตน้ำนมเพิ่มนะคะเพราะเรามีการออกไปอีกออกไปอีกเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ร่างกายเราผลิตเพิ่มผลิตเพิ่มผลิตเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันทุกคนวิธีประมาณนี้แหละแล้วก็ไม่ได้กะเกณฑ์แบบเป็นเวลาเวลาด้วยเพราะอะไรที่เราเซตเป็นเวลาเรามักจะไม่ทำนะคะคุณแม่ที่ไม่มีวินัยเราเข้าใจกันดีค่ะเริ่มต้นเลยนะเดี๋ยวเรามาปั๊มให้ดูกันก่อนเลยว่าวันนี้เราปั๊มออกมาแล้วมันจะได้กี่ออนนะคะไปค่ะเวลาปั๊มนะคะปิ่นจะเริ่มด้วยโหมดกระตุ้นก่อนนะคะหนักจังนั่นแหละโหมดกระตุ้นก็คือโหมดที่ดูดไม่ได้แรงมากแต่ว่าจะมีความถี่กว่าโหมดปั๊มปกตินะคะตอนนี้ก็กำลังปั๊มอยู่นะคะนั่งรอ
Okay. Fifteen minutes later.
สิบห้านาทีผ่านไปนะคะก็ก่อนนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราปั๊มนะวันนี้เป็นวันที่สี่มีนาตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบห้านาทีนะคะทางเราปั๊มออกมาได้ประมาณนี้นะคะอันนี้อยู่ที่ประมาณยังไม่ถึงสองออนดีนะคะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งออนครึ่งนะคะอันนี้ก็คือนมที่เราปั๊มได้ในวันที่เราเพิ่งกินน้ำหัวปลีมัมมี่บูสเตอร์ไปหนึ่งวันหนึ่งขวดนะคะเดี๋ยวต่อไปนี้ทุกคนหลังจากมื้อนี้จะกินตอนท้องว่างทุกมื้อเลยก่อนที่จะทานข้าวก่อนที่จะให้นมน้องนะคะเรามาดูกันนะคะเอาเวลาเดิมเลยว่าน้ำนมปิ่นจะมาเท่าไหร่นะคะไปค่ะ
Okay.
อันนี้นะคะเรามาเริ่มขวดแรกกันแล้วนะคะ วันนี้ปิ่นจะกินเป็นสีฟ้านะ สูตรที่ผสมกับน้ำขิงนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมารอบดึกนิดนึงนะคะสภาพหัวเปิดเปิงมากทุกคนเพราะว่าเพิ่งเอาผ้าคลุมปั๊มนมออกจากหัวนะตื่นเต้นก็เลยวิ่งมาให้ดูว่านี่นะคะหลังจากที่ดื่มมามี่บูสเตอร์นะคะแล้วก็บวกกับการเข้าเต้าเพิ่มแล้วก็ดื่มน้ำเพิ่มด้วยนะคะวันเดียวทุกคนจากออนสองออนเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกเป็นสามออนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนจะครบเวลาวันที่เรากำหนดไว้นะคะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นกี่ออน ตอนนี้ดีใจมากนี่ สามออน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่านะคะตื่นเช้ามานะคะก็ดื่มมามี่บูสเตอร์ไปแล้วก็อีกประมาณยี่สิบนาทีนะคะก็ลองมาปั๊มนมทุกคนซึ่งบอกก่อนว่าปิ่นเป็นประจำเดือนตั้งแต่สองวันที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นประจำเดือนแรกตั้งแต่คลอดลูกนะคะถ้าแม่แม่จะรู้ว่าถ้าเกิดเป็นประจำเดือนเมื่อไหร่น้ำนมอ่ะจะหดลงมากๆปิ่นเคยปรึกษาคุณหมอแล้วหมอบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนความเป็นผู้หญิงมันมาแล้วมันทำให้มีการตกไข่มีประจำเดือนฮอร์โมนอีกส่วนหนึ่งอ่ะที่มันเป็นแบบด้านของความเป็นแม่การหลั่งน้ำนมอะไรเงี้ยมันจะลดลงมันจะถูกกดลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนหมดอ่ะโอเคตรงน้ำนมก็จะกลับขึ้นมาอีกซึ่งทุกคนมันค่อนข้างยากที่จะพิสูจน์ว่าน้ำนมฉันเยอะขึ้นหรือน้อยลงเพราะว่ามันมีปัจจัยตรงนี้เข้ามานะคะแต่ว่านะคะก็ไม่ซะทีเดียวเพราะว่าเป็นเมนจริงแต่น้ำนมที่ปั๊มเมื่อกี้นี้ที่ปิ่นคิดว่าเออมันคงไม่มีหรอกก็เมนมาขนาดนี้เนาะแต่ก็นี่อะค่ะทุกคนก็ได้เกือบเกือบสามออนอยู่นะทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยมาว่ะน้ำนมไม่ได้ลดลงจากครั้งที่ปั๊มที่ผ่านมาเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยเขาจะ work จริงๆทุกคนถ้าเกิดปั๊มในวันที่ไม่ได้มีประจำเดือนแล้วยังคงทานมัมมี่บูสเตอร์ต่อเนื่องอยู่แบบนี้ยังคงให้เข้าเต้าต่อเนื่องอยู่แบบนี้ทานน้ำเยอะอยู่แบบนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่ เรื่อยๆทุกคนคิดเอาภายในแค่สองวันอะแล้วก็เป็นประจำเดือนด้วยยังเพิ่มขึ้นขนาดนี้แล้วยิ่งดูจากครั้งแรกคือมันแบบมันน้อยแบบมันน้อยมันแทบจะไปหมดแล้วจริงๆอะปิ่นก็แบบเออเฮ้ย happy โอเคเลยนะคะ Mommy Booster แล้วก็ทำควบคู่กับวิธีอื่นๆด้วยนะคะก็ work ชอบปังแต่ว่าจะต้องไปหาซื้อเพิ่มก่อนเนื่องจากว่าทางแบรนด์เขาให้มาแค่แบบลังน้อยๆลังเดียวนะคะเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ปิ่นไปอ่านมาคือรู้สึกว่ามีคนพูดเยอะว่าทาง Mommy Booster น้ำหัวปลีเขามีการแบบขาดสต็อกบ้างอะไรบ้างปิ่นก็เลยไปอ่านอ่านดูซึ่งเขาบอกว่าคือหัวปลีของเขาอ่ะเขาคัดที่มันมีคุณภาพจริงๆเพราะฉะนั้นการผลิตน้ำหัวปลีจะไม่มีการไปเอาหัวปลีอะไรมาก็ได้เพื่อผลิตให้ได้ปริมาณแต่ว่าจะผลิตตามปริมาณหัวปลีที่เขาสามารถปลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าปลูกได้น้อยก็ผลิตได้น้อยก็เลยเกิดการแบบว่าขาดสต็อกบ้างมีของน้อยบ้างนะเพราะฉะนั้นของคุณภาพมีน้อยนะคะทุกคนก็ไปจองไปเจิงอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วกันนะคะสำหรับปิ่นก็เออเดี๋ยวคงไปสั่งเพิ่มแล้วเพราะรู้สึกว่าเออมันเห็นผลจริงๆนะคะแล้วก็คงจะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งจนกว่าจะเลิกให้นมนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะมันก็จะสดๆนิดนึงก็อย่างที่บอกก็คือตื่นมาทาน Mommy Booster ทานข้าวนะคะแล้วก็มาปั๊มเลยมันก็เลยไม่ได้แต่งนงแต่งหน้าอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละค่ะทุกคนขอลาไปก่อนสำหรับคลิปที่กู้น้ำนมภายในสองวันนะคะถ้าเกิดใครมีเทคนิคอะไรที่คิดว่าดีว่าเด็ดกว่านี้น้ำนมมาไวกว่านี้นะคะก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้แนะนำกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปนอนต่อแล้วค่ะขอบตาไปมากอืม